สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง คนเล็กไม่เกรงใจนรก ก่อนจะเข้าไปรับชมผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของอาเฉา เขากำลังยืนกำกับหนังผีอยู่ และบอกให้พวกนักแสดงช่วยใส่อารมณ์หน่อย พักเดียวก็มีคนเดินมากระชากหัวอาเฉาและถามว่า มายืนทำอะไรตรงนี้ เพราะเขาเป็นแค่ตัวประกอบเท่านั้น เมื่อถึงคราวที่อาเฉาต้องเข้าฉาก ในวันนี้เขาต้องรับบทที่ยากมากซึ่งก็คือเล่นเป็นบาทหลวง เมื่อผู้กำกับสั่งแอคชั่นอาเฉาก็ถูกยิงตายทันที ยังไม่ได้พูดอะไรเลยสักคำ และนักแสดงนำอย่างเจ๊เจียนก็ออกมาวาดลวดลายบู๊อย่างเมามันมาก อาเฉาของเราอยากที่จะแสดงตัวตนว่าเขาเก่งกาจในการแสดงแค่ไหน จึงลุกขึ้นมาออกการชักต่อหน้ากล้อง จนทำให้ผู้กำกับด่าว่า เอ็งตายแล้วไม่ใช่เหรอ ลุกขึ้นมาหาอะไร อาเฉาก็บอกว่า โดยส่วนตัวผมคิดว่า บาทหลวงคนนี้น่ะเป็นคนขี้เล่น เพราะงั้นเวลาตายก็ต้องมีการชักดิ้นชักงอแงกแงกแงกตามที่เห็นนี่แหละครับ ซึ่งเมื่อเจ๊เจียนได้ฟัง เธอจึงถามว่า แล้วที่นายลุกขึ้นมาชักแบบนี้เนี่ย นายรู้ไหมว่ามันเปลืองค่าฟิล์มไปเท่าไหร่ ทำไมถึงได้โง่อย่างนี้นะ ดังนั้นเจ๊เจียนจึงสั่งให้คนลากคออาเฉาออกไป อาเฉายังไม่อยากไป เขาพยายามบอกกับทีมงานว่าเขาทำอะไรผิด ผู้กำกับหานักแสดงตัวประกอบคนใหม่ ซึ่งอาหลงก็ผ่านมาเข้าพอดี จึงได้ทดสอบบทให้โดนยิง อาหลงก็ทำได้เหมือนเฉินหลงไม่มีผิด ซ้ำยังเดินมาแนะนำอาเฉาอีกด้วย อาเฉาไม่ได้ตังค่าตัวนักแสดง เขามองเห็นข้าวกล่อง อย่างน้อยก็ขอข้าวกล่องกลับบ้านนี่เหรอวะ พออาเฉาจะเข้าไปหยิบกลับบ้าน กลับโดนพี่โลนห้ามเอาไว้ ซ้ำยังโยนข้าวกล่องของอาเฉา เอาไปให้หมากินยังจะมีประโยชน์ซะมากกว่า อาเฉาต้องกลับมาที่บ้านด้วยความผิดหวัง ซึ่งจริงๆแล้ว แม้แต่บ้านเขาก็ไม่มีอยู่ ต้องมาใส่ห้องในมูลนิธิอยู่ไปวันๆ ซึ่งเป็นที่ที่เด็กๆมาใช้ออกกำลังกายเป็นประจำ อาเฉาโทรไปหาทีมงานว่ามะรืนนี้มีถ่ายกี่โมงครับ และคำตอบที่ได้รับกลับมาก็คือมะรืนไม่มีงาน มีแต่มะเร็งจะเอาไหม อาเฉาก็ต้องพบกับความเศร้าที่ไม่มีงานทำ เขานั่งคิดว่าจะทำอาชีพอะไรต่อไปดีนะ และหยิบหนังสือชีวิตต้องสู้ของโจชิงฉือขึ้นมาอ่าน และก็หลับไป เมื่อตื่นขึ้นมา เขาก็ทำเวทีการแสดงขึ้นมาเอง และคิดจะเปิดการแสดงละครเวทีเรื่อง สายฟ้าฟาด หรือไอ้หนุ่มเซียงตึง ซึ่งก็มีคนสนใจเยอะมาก แค่สองคนเท่านั้น คนแรกก็หลับไป อีกคนก็คือเด็กที่กำลังนั่งรอแม่อยู่ อาเฉาก็รีบเดินเข้าไปถามน้องออฟแอปเลยว่า พรุ่งนี้หลังเลิกเรียนไปไหนจ๊ะ น้องออฟแอปก็ตอบอย่างซื่อๆเลยว่า ไปขี้ อาเฉามองโลกในแง่ดี เขาก็เลยบอกว่า ขี้เสร็จแล้ว ชวนแม่มาดูอาเล่นละครเวทีด้วยนะ ถ้าไม่มาล่ะก็จะต้องเป็นแบบนี้ เขาพูดพร้อมกับหักคอตุ๊กตาของน้องออฟแอปซึ่งมันก็ทำให้น้องออฟแอปร้องไห้ออกมาทันที อาเฉาไปทาบทามอาแปะแถวมูลนิธิซึ่งมันก็ดูจะไม่ได้เรื่องได้ราวสักเท่าไหร่เพราะการแสดงไม่ผ่านอาเฉาไม่มีทางเลือกจึงไปทาบทามสาวหัวโจกประจำหมู่บ้านแทนอาเฉาก็ต้องเริ่มสอนการแสดงตั้งแต่ต้นซึ่งก็ทำให้พวกเขาถึงกับงงกันเลยทีเดียวพวกเขาใช้ชีวิตด้วยการรีดไถเงินทั้งเด็กคนแก่หรือแม้แต่หมาก็ไม่เว้นเพื่อเอาเงินมากินข้าวซึ่งเมื่อเฉาเห็นก็ต้องเจียดเงินของเขาให้กับคนแก่เพราะเพิ่งโดนนักแสดงของเขาไถเงินไป และแล้วก็ถึงเวลาแสดงละครเวทีเรื่องสายฟ้าฟาด อาเฉาก็ตื่นเต้นออกมาดูคนที่หน้าเวที และเขาก็พบว่าไม่มีคนดูเลยแม้แต่คนเดียวเขาเสียใจในโชคชะตานี้มากๆอีกด้านหนึ่งก็มีแม่สาวน้อยมัธยมเธอช่างน่ารักดั่งนางฟ้าที่หล่นลงมาจากสูงสวรรค์เธอรีบวิ่งเพื่อที่จะไปเรียนให้ทันเพราะมันสายมากแล้วเธอคือเพียวเพียวนางเอกของเรื่องนั่นเองชีวิตของนางเอกนั้นจริงๆแล้วเธอเป็นนักเรียนแค่ชุดเท่านั้นจริงๆแล้วเธอทำงานขายบริการอยู่ในบาร์และนิสัยของเธอก็ชอบพูดจาโผงผางวะโว้ยกับแขกขัดกับหน้าตาหวานๆของเธอมาก และที่บาร์แห่งนี้ก็มีแต่สาวๆย้อมแมวกลับมาเป็นนักเรียนทั้งนั้น นางเอกมักจะถูกด่าว่าทำตัวห้าวไม่สมกับชุดนักเรียนที่ใส่แขกจึงมักที่จะไม่ค่อยชอบนางเอก พักเดียวก็มีเด็กอีกคนเดินเข้ามาบ่นว่ามีแขกสกปรกซกมกและขี้เหร่มากเธอรับไม่ได้ นางเอกเมื่อได้ฟังก็บอกว่าแหมถ้าแขกไม่หล่อก็พยายามมองตรงจุดที่ดูดีของแขกสิเช่นติ่งหูยังไงล่ะหล่อแน่ๆ พูดจบนางเอกก็ขอตัวไปรับแขกคนนั้นแทนเมื่อเจอเขาเข้าไปแขกคนนี้ก็หล่อสมคำเล่าลือจริงๆด้วย นางเอกพยายามมองไปที่ดวงตาเธอก็เจอเข้ากับขี้ตาเต็มๆนางเอกก็ถึงกับหลับตาแทบไม่ทันเธอพยายามเปลี่ยนเป้าหมายมามองที่จมูกเธอก็เจอกับขนอุกอุยเต็มรูจมูกไปหมด นางเอกก็ส่ายหน้ารับไม่ได้เธอลองมองลงมาที่ปากของแขกในปากก็มีแต่สาหร่ายเต็มไปหมด นางเอกก็เริ่มลมแทบจับเอาวะสงสัยต้องมองตรงติ่งหูอย่างเดียวนี่แหละ แต่แล้วมันกลับมีหนอนกระดึบออกมาจากรูหูของแขกนางเอกก็แทบที่จะอ้วกออกมาสรุปแล้วคนคนนี้ไม่มีอะไรดีเลยสักอย่างขนาดบนหัวยังเลี้ยงแมลงสาบเอาไว้ซึ่งเมื่อนางเอกเห็นก็รีบวิ่งหนีออกไปทันที นางเอกถูกด่าอีกแล้วตามเคยว่าเอาตัวตนของตัวเองออกมามากเกินไปต้องแสดงละครหลอกแขกบ้างสิ เมื่อพูดถึงละครเจ๊ที่ร้านก็แนะนำให้นางเอกไปเรียนการแสดงกับอาเฉาซึ่งเขากำลังเปิดสอนฟรีอยู่ที่มูลนิธิ อาเฉาจนปัญญาต้องกลับมาง้อคนในกองถ่ายอีกรอบคราวนี้คนในกองถ่ายก็ต้องยอมให้เขาเล่นเป็นตัวประกอบซึ่งก็คือต้องนอนอย่างเดียวเท่านั้นห้ามลุกขึ้นมาเด็ดขาดพร้อมกับแต่งหน้าให้อาเฉาออกมาจนแทบจำไม่ได้ เมื่อเจ๊เจียนออกมาแสดงก็ปรากฏว่ามีแมลงสาบอยู่หนึ่งตัวเจ๊แกก็กลัวมากร้องกรีดจนทีมงานรีบวิ่งเข้ามาลุมตีแมลงสาบที่มันหลบอยู่บนตัวของอาเฉาอาเฉาก็นอนนิ่งให้เขาตีอยู่อย่างนั้นจนผู้กำกับสั่งคัดอาเฉาจึงกล้าลุกขึ้นมาเจ๊เจียนถามว่าทำไมถึงไม่หลบอาเฉาก็บอกว่าก็ผู้กำกับยังไม่สั่งคัดนี่ครับเท่านั้นแหละเจ๊เจียนจึงประทับใจและบอกให้อาเฉามาอยู่ทีมเดียวกันทันทีแต่อาเฉาก็โชคไม่ดีเดินสะดุดจนแก้วกาแฟดิ้นหลุดมือออกไปโดนเจ๊เจียนเข้าไปเต็มๆยังไม่พอเขายังเผลอเหยียบอุปกรณ์ในฉากฟาดเข้าไปที่หน้าของเจ๊เจียนเต็มๆจนสุดท้ายอาเฉาก็วิ่งหนีออกมาแทบไม่ทันแต่เขาก็ต้องหยุดเพราะต้องการข้าวกล่องกลับบ้านไปกินโชคดีที่วันนี้พี่โล้นของเราไม่อยู่ซะด้วยอาเฉาจึงหยิบมาได้หนึ่งกล่อง แต่แล้วพี่โล้นก็แอบกินกล้วยอยู่และทิ้งเปลือกลงกับพื้นเพื่อให้อาเฉาลื่นล้มจนข้าวกล่องนั้นหลุดมือไปอีกรอบอาเฉาต้องกลับบ้านมือเปล่าอีกครั้ง วันต่อมาบรรดาสาวบาร์ก็มาหาอาเฉาเพื่อให้สอนการแสดงอาเฉาก็รีบลุกขึ้นโม้ทันทีเลยว่าเขานั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแสดงมาหลายปีแต่ไม่ได้บอกว่าเชี่ยวชาญด้านตัวประกอบนะจุดมุ่งหมายในการมาในครั้งนี้ก็คือเพื่อให้เฉาสอนเรื่องการมีรักครั้งแรกแต่พวกเธอทั้งหลายต่างก็กากั่นเกินกว่าคำว่ารักครั้งแรกซึ่งบรรดาแขกก็ไม่ชอบเป็นอย่างมากอาเฉาจึงแนะนำให้เด็กๆของเจ๊เน้นเรื่องบ่อน้ำตาแตกอาเฉาก็แนะนำให้เด็กๆกินวาซาบิเข้าไปช่วยซึ่งเมื่อนางเอกของเราได้ยินก็พูดดูถูกอาเฉาว่าเป็นแค่ตัวประกอบจนไม่อยากที่จะเชื่ออาเฉาอาเฉาเองก็พลั้งปากว่านางเอกเป็นแค่ผู้หญิงขายตัวดังนั้นนางเอกจึงลุกขึ้นมาไม่พอใจและจะเดินกลับบ้านแต่ที่ไหนได้เธอกลับเดินไปหยิบเก้าอี้มาฟาดหน้าอาเฉาเข้าไปเต็มๆเมื่อฟาดเสร็จนางเอกก็กลับมาทำงานตามปกติ จู่ๆก็มีแขกคนหนึ่งมีเงินเยอะมากต้องการมีรักครั้งแรกกับสาวขายบริการซึ่งมันจะมีอยู่จริงเหรอ สาวอวบก็อยากลองสักครั้งเผื่อแขกจะชอบของแปลกแต่แล้วเธอก็เจอกับบาทาไร้เงาพร้อมกับคำพูดที่ว่ากูไม่อยากกินหมู ดังนั้นก็ต้องให้ทีมงานของนางเอกเข้าไปลองดูบ้าง เมื่อเข้าไปแขกก็ไม่ชอบเลยสักคนเดียว แขกโวยวายพังโต๊ะทันทีนางเอกเหลือบไปเห็นวาซาบิ เธอก็นึกถึงอาเฉาขึ้นมา เธอจึงลองกินมัน แล้วน้ำตาของเธอก็เอ่อล้นออกมา เมื่อเธอเข้าไปพูดอะไรกับแขก แขกก็เชื่อและสงสารเธอไปหมด จนแขกยอมทุ่มเงินทั้งหมดให้กับเธอ นางเอกเริ่มคิดว่าวิธีของอาเฉาเนี่ยมันหาเงินได้ง่ายดีฮะ วันต่อมาอาเฉาก็งงมากที่นางเอกเข้ามาหาถึงที่ เธอให้เงินกับเขาและบอกว่าให้สอนการแสดงให้หน่อย อาเฉาก็รีบเก็บเงินของนางเอกทันที พร้อมกับเข้าไปในห้อง เปลี่ยนชุดสอนออกมาอย่างหล่อที่มีแค่ชุดเดียวเท่านั้น เมื่อออกมาเขาก็ให้นางเอกไปเรียนข้างหลัง เพราะมันเปี่ยวมาก เริ่มแรกก็เริ่มจากการสอนทักทายแขก นางเอกก็ทักทายโดยบอกว่าอาเฮียมาชนแก้วกัน อาเฉาก็บอกว่าเรียกแบบนั้นไม่ได้ ต้องรอให้แขกเชยคางขึ้นมาช้าๆแล้วค่อยพูด เมื่อลองอีกรอบ นางเอกก็ใช้สายตาหวานที่เธอเคยทำมาตลอด แต่อาเฉากลับบอกว่าไม่ใช่อย่างนั้น จนรอบนี้ลองดูแบบช้าๆอีกครั้ง ก็ปรากฏว่าผ่าน ต่อไปก็เป็นการกอดแล้วนะ นางเอกก็เข้าไปกอด ซึ่งดูเหมือนว่าจะดี แต่พอมองดูเต็มๆ อาเฉาก็บอกเลยว่า อย่าเอาขาเข้ามาเกี่ยว มันเสียวโว้ย อาเฉาถามนางเอกว่า เคยมีรักแรกหรือเปล่า นางเอกก็บอกว่าไม่เคย แล้วความทรงจำล่ะ ที่ยากจะลืมเลือนล่ะมีไหม นางเอกก็บอกว่าไม่ แต่ภาพมันกลับเผยออกมาว่า รักแรกของนางเอกเกิดขึ้นกับนายแว่น ที่เข้ามาบอกรักและอยากจะเลี้ยงดูเธอ พูดจบเขาก็ให้นางเอกถอดเสื้อ และภาพมันก็ตัดไปที่นางเอกต้องเสียตัวตั้งแต่วัยเยาว์ อาเฉาถามต่ออีกว่า คุณเคยถูกตบตีบ้างไหมในชีวิต นางเอกก็ตอบว่าไม่เหมือนเดิม แต่ภาพในอดีตที่เห็นก็คือนางเอกถูกนายแว่นตบตี เธอถามกับนายแว่นว่า ไหนคุณว่าจะเลี้ยงดูฉันไง นายแว่นเมื่อได้ยินก็เข้ามาขู่ว่า ถ้าเธอไม่ขายตัวแล้วฉันจะกินอะไรล่ะ ฉันน่ะมันแมงดาปีกทองสมองเพชรนะโว้ย อาเฉากุ้มใจมากที่นางเอกตอบว่าไม่อย่างเดียวเท่านั้น ดังนั้นเขาจึงให้นางเอกคิดว่าเขาเป็นรักครั้งแรกของเธอ และเธอจะทำอะไรกับเขาก็ได้ ดังนั้นนางเอกจึงตบอาเฉาทันทีแล้ววิ่งหนีออกไป ปล่อยให้อาเฉางงอยู่อย่างนั้น รักครั้งแรกของเธอมันคงจะเจ็บปวดมากสินะ โจน้อยเดินเข้ามาบอกให้อาเฉาไปพาโจเนิร์ดไปเก็บค่าคุ้มครองให้หน่อย อาเฉาก็คิดว่าหน้าแบบนี้คงต้อง train กันเยอะหน่อยนะ ว่าแล้วอาเฉาก็บอกให้โจเนิร์ดลองทำหน้าโหดๆหน่อยสิโจเนิร์ดก็พยายามโหดเต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้เมื่อหน้าโหดพร้อมแล้วอาเฉาก็ส่งโจเนิร์ดลงสนามโดยมีอาเฉาคอยกำกับท่าทางอยู่ห่างๆโจเนิร์ดก็ทำตามทุกอย่างจนพวกเขายอมและเรียกลูกน้องออกมาคุยลูกน้องแต่ละคนก็หน้าตาโหดๆทั้งนั้นจนโจเนิร์ดแทบอยากจะวิ่งหนีออกมาแต่เดชะบุญดันมีเด็กมาเล่นกับอาเฉาอาเฉาจึงตบหัวเข้าให้จึงทำให้โจเนิร์ดคิดว่าต้องทำตามจึงตบกระบาลเหล่าลูกน้องเข้าไปเต็มๆจนสุดท้ายโจเนิร์ดก็โดนตบซ้ายตบขวาจนหน้าแหกไม่เหลือความหล่อต้องวิ่งกลับมาขอความช่วยเหลือจากอาเฉาอาเฉาเขาก็ยังไม่หยุดบอกให้โจเนิร์ดถือปังตอไปขู่สิแต่พอโจเนิร์ดวิ่งเข้าไปก็ปรากฏว่าพวกมันยังอยู่โจเนิร์ดจึงวิ่งกลับมาแทบไม่ทันโจเนิร์ดถูกปลุกใจให้วิ่งกลับไปอีกรอบจนพวกมันต้องยอมใจอ่อนยอมให้ค่าคุ้มครองกับโจเนิร์ดตั้งยี่สิบบาทด้วยกันซึ่งก็ถือว่าสำเร็จเรียบร้อย อาเฉาไม่มีตังค์ต้องไปขอเป็นตัวประกอบอีกรอบซึ่งคราวนี้อาเฉาได้รับบทเป็นตัวแทนเจ๊เจียนในการถูกเผาอาเฉาต้องห้ามหันหลังเข้ากล้องเด็ดขาดข้าต้องทนความร้อนให้ได้เท่านั้นอาเฉาก็พร้อมเต็มที่เมื่อจุดไฟผู้กำกับดันยืนเถียงกับผู้ช่วยเรื่องที่ว่าจะเอานกตัวนี้ไปวางไว้ที่ไหนดีอาเฉาก็ร้อนมากรออยู่ตั้งนานจนเขาทนไม่ไหวพอผู้กำกับเริ่มถ่ายทำอาเฉาก็ร้องออกมาว่าโอ้ยกูทนไม่ไหวแล้วแล้วก็วิ่งออกไปเลยสุดท้ายอาเฉาก็ถูกโยนออกมาจากกองถ่ายจนได้พออาเฉาจะไปขอข้าวเขาก็โดนไล่ออกมาอย่างกับสุนัขเหมือนเดิมอาเฉาเปิดการแสดงเรื่องสายฟ้าฟาดอีกครั้งอย่างสนุกสนานแค่พวกเขาเท่านั้นเพราะไม่มีคนดูเลยแม้แต่คนเดียวพักเดียวก็มีนางเอกมาเป็นคนดูอยู่หนึ่งคนเท่านั้นและเธอก็ขำกับมุกตลกของพวกอาเฉามากทั้งคู่เดินออกมาเล่นด้วยกันอาเฉาได้โอกาสสอนวิธีกอดกับนางเอกแบบแนบแน่นนางเอกเล่าว่าวิธีตอแหลที่อาเฉาสอนไปเมื่อคราวก่อนทำให้เธอได้เงินกลับมาเพียบเธอมองที่ปากของอาเฉาและบ่นว่าอาเฉาปากแห้งมีแต่ขุยเธอไม่ชอบเอาซะเลยจึงอาสาจะทาลิปให้กับอาเฉาด้วยการขึ้นไปค่อมร่างของอาเฉาและจะเข้าไปจูบเขาแต่อาเฉาก็บอกว่าไม่ต้องแล้วขอบคุณนางเอกเมื่อได้ฟังเธอก็โมโหและบอกว่าอาเฉาโง่ที่สุดอาเฉาถามว่านางเอกเป็นอะไรนางเอกจึงหันกลับมาบอกว่าฉันเกลียดคนที่ปากเป็นขุยน่ะดังนั้นอาเฉาจึงบอกว่างั้นก็มาเติมสิโว้ยนางเอกเมื่อได้ฟังจึงเข้าไปค่อยๆเข้าไปเติมลิปกับอาเฉาจนสุดท้ายทั้งคู่ก็มาจบกันที่ห้องของอาเฉาเรียบร้อยนางเอกตื่นขึ้นมาในสภาพไร้เครื่องสำอางหน้าใสมากอาเฉาออกไปแอบดูนางเอกที่นั่งอยู่ริมทะเล อาเฉารู้สึกว่าการเสียตัวของเขาในครั้งนี้จะต้องให้เงินนางเอก ดังนั้นเขาจึงไปเอาเงินทั้งหมดที่มีอยู่ทุ่มเป็นค่าตัวให้กับนางเอก ทั้งๆที่ตัวเขาเองก็แทบจะไม่มีกินอยู่แล้ว ซึ่งเมื่อนางเอกเดินออกมาอาเฉาก็แกล้งหลับ นางเอกเห็นเงินก็คิดว่าอาเฉาเห็นเธอเป็นแค่คุณตัวเท่านั้น จึงหยิบเงินไปทั้งหมด พร้อมกับแต่งตัวกลับบ้าน อาเฉาชอบนางเอกซะแล้ว เขาทำฟอร์มเดินมาทักเพื่อถามว่ากลับแล้วเหรอ นางเอกก็บอกว่าใช่ฉันจะกลับบ้าน จะกลับไปเตรียมตัวทำงานน่ะ อาเฉาเมื่อได้ฟังก็บอกว่าไม่ทำงานได้มะ นางเอกก็บอกว่าพูดแบบนี้จะหาเลี้ยงฉันหรือไง อาเฉาก็ได้แต่ยิ้มและไม่ยอมตอบ นางเอกกำลังจะเดินจากไป อาเฉาก็วิ่งออกมาจากบ้านพร้อมกับบอกว่าผมจะหาเลี้ยงคุณ เขาพูดทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่มีตังกินข้าวเหมือนกัน นางเอกเมื่อได้ยินจึงหันกลับมาบอกว่าเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ แล้วเธอก็นั่งแท็กซี่กลับ วินาทีนั้นนางเอกก็ร้องไห้ออกมาไม่หยุด เพราะว่าผู้หญิงอย่างเธอจริงๆแล้วต้องการมีความรักที่บริสุทธิ์เหมือนกัน และอาเฉาก็ไม่ทำให้เธอมีความหวังที่จะมีรักแท้อีกครั้ง และเธอก็หยิบเอาหนังสือชีวิตต้องสู้ของอาเฉากลับมาอ่านอีกด้วย เมื่ออาเฉาอยากเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดี ดังนั้นเขาจึงกลับไปขอเป็นตัวประกอบอีกครั้ง แต่คราวนี้เจ๊เจียนกลับเบื่อพระเอกคนเก่า และขอให้เอาอาเฉามาเป็นพระเอก เพื่อเล่นกับเธออย่างไม่น่าเชื่อ ชีวิตของอาเฉานั้นเปลี่ยนไป ได้ออกสื่อในฐานะพระเอกของเจ๊เจียน ส่วนนางเอกของเราก็เจริญก้าวหน้าในอาชีพขายบริการของเธอ และเสี่ยแว่นก็ชอบนางเอกมากๆ เจ๊เจียนเองก็ต้องการปั้นพระเอกอย่างอาเฉาเช่นกัน แต่แล้วนางเอกกลับไม่อยากนอนกับเสี่ยแว่น เธออ้างว่าเธอไม่สบาย จนเสี่ยแว่นโมโห ลุกขึ้นมาซ้อมนางเอกแทบปางตาย วันต่อมาเจ๊เจียนขับรถหรูมารับอาเฉา นางเอกเธอก็เข้ามาหาพอดี จึงขอลายเซ็นเจ๊เจียน เธอแปลกใจว่าทำไมอาเฉาแต่งตัวดูดีจัง อาเฉาจึงบอกว่าเขาจะได้เป็นพระเอกหนังแล้วนะ นางเอกก็ดีใจและปล่อยให้อาเฉาไปกับเจ๊เจียน แต่ทันใดนั้น นางเอกก็ตะโกนถามอาเฉาว่า นี่ที่ข่าวก่อนว่าจะหาเลี้ยงฉันน่ะ จริงหรือเปล่า อาเฉาไม่ได้ฟังก็ตะโกนกลับมาว่า จริง ฉันไม่โกหกหรอก นางเอกเมื่อได้ฟังเธอก็ดีใจมากๆ ดังนั้นเจ๊เจียนจึงบอกให้อาเฉาลงไปคุยกับนางเอกก่อน แล้วค่อยไปคุยงานก็ได้ อาเฉารีบวิ่งลงมาจากรถเพื่อเข้าไปกอดนางเอกทันที ส่วนเจ๊เจียนเธอก็ดีใจด้วยที่อาเฉามีความรัก แต่เมื่ออาเฉามาพบนายทุนสร้างหนัง พวกเขากลับเอาพระเอกคนเดิมกลับมา ซึ่งก็ทำให้อาเฉาเศร้าและผิดหวังมากๆ ที่ต้องกลายเป็นนักแสดงตัวประกอบเหมือนเดิม เจ๊เจียนเองก็ไม่มีอำนาจพอสำหรับเรื่องนี้ อาเฉากลับมาจนอีกครั้ง และคนที่เข้ามาให้ความหวังก็คือพี่โลนที่เข้ามาทาบทามอาเฉาให้ไปเป็นนักแสดงกับเขา ซึ่งจริงๆแล้วพี่โลนเป็นตำรวจสายสืบ เขาเห็นในพรสวรรค์การแสดงของอาเฉา และต้องการให้มาเล่นละครเพื่อเข้าไปจับโจรด้วยกัน อาเฉาก็ยอม เพราะมันต้องใช้ทักษะในการแสดงขั้นสูงกว่าการเล่นหนังมาก เพราะต้องแสดงตลอดเวลา และบทที่อาเฉาจะได้รับก็คือ คนส่งอาหาร โดยที่พี่โลนเข้าไปตีซีเข้าไปเป็นพวกโจรเรียบร้อยแล้ว เมื่อถึงเวลาปฏิบัติงาน พี่โลนก็เข้าไปในบ้านพวกโจรก่อน พี่โลนพยายามจะโทรสั่งอาหารตามแผน แต่พวกโจรก็บอกว่าไม่ต้องสั่ง พักเดียวก็มีคนมากดกิ่งหน้าบ้าน แต่กลับไม่ใช่เฉาที่เดินเข้ามา เพราะเป็นพวกโจรที่เป็นคนสั่งอาหาร แต่พี่โลนกับพวกโจรดันแย่งกันจ่ายตังค์จนคนสั่งอาหารบอกว่าแกจะตายอยู่แล้ว ดันเถียงกันจ่ายอยู่ได้ เมื่อพวกโจร เมื่อพวกโจรโดนด่า มันจึงหยิบปืนมายิงคนส่งอาหารตายทันที ระหว่างที่กำลังวุ่นๆกันอยู่นั้นอาเฉาก็ดันกดกิ่งหน้าบ้าน และเข้ามาส่งอาหาร ทั้งทางที่ไม่มีคนสั่งเลยสักคน โจรมันจึงรู้ว่าอาเฉาต้องเป็นสายตำรวจแน่ๆ จึงยิงพี่โล้นทันที ส่วนอาเฉาก็วิ่งหลบกระสุนได้ทัน ซ้ำยังลงไปหยิบปืนที่ตกอยู่ที่พื้น และยิงพวกโจรตายกันไปทั้งหมด อาเฉาจึงได้เป็นฮีโร่ของเหตุการณ์ในครั้งนี้ ส่วนพี่โล้นแกก็ยังไม่ตาย และลุกขึ้นมาสั่งคัด อาเฉาจึงยอมหลุดออกมาจาก character ตัวแสดง และแล้วตำรวจก็มาช่วงท้ายเรื่องตลอดเหมือนเคย อาเฉากลับมาที่บ้านนางเอกก็แปลกใจ ตอนเช้าใส่สูทไปทำงาน กลับมากลับกลายเป็นคนส่งของซะอย่างนั้น เธอถักผ้าพันคอให้กับอาเฉา และขู่ว่าอาเฉาห้ามไปมีเมียน้อยล่ะ ระหว่างที่นางเอกกำลังโมโหมาก อาเฉาก็บอกว่า เพียวเพียวผมรักคุณนะ เท่านั้นแหละนางเอกก็ถึงได้ยอมใจเย็นลง พร้อมกับเข้าไปกอดอาเฉา ภายหลังอาเฉาก็ให้นางเอกมาทำงานเป็นนักแสดงละครเวทีของเขา และมีเจ๊เจียนเข้ามาร่วมแสดงด้วยอีกหนึ่งคน เมื่อเจ๊เจียนที่เป็นดาราดังเข้ามาแสดงละครเวทีที่นี่ คนดูก็เต็มไปหมด และจบลงอย่างมีความสุขมาก หากผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ